เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการค่ะคุณผู้ชมคะจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ที่ออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาหนึ่งในนั้นก็คือมาตรการในการช่วยในมุมของตลาดทุนนะคะมีการปรับเกณฑ์การลดหย่อนภาษีสำหรับการลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการออมหรือว่า SSF ซึ่งวันนี้เราจะมีโอกาสคุยในมุมของผู้จัดการกองทุนค่ะว่ามาตรการตรงนี้จะเข้ามาช่วยพยุงตลาดทุนได้อย่างไรนะคะแล้วก็รวมไปถึงคำแนะนำด้านการลงทุนในช่วงนี้จะแนะนำนักลงทุนอย่างไรวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณวินพรหมแพทย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนจากบลจ. Principal จำกัดนะคะอยู่ในสายแล้วคุณวินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างแรกอยากให้คุณวินอัปเดตหน่อยนะคะจากมาตรการล่าสุดของครม.เมื่อวานนี้ก็คือเพิ่มวงเงินในการลดหย่อนภาษี 200,000 แสดงว่าต่อคนนี้ได้ 400,000 ถูกไหมคะ
นี้ครับต้องอธิบายก่อนนะ SSF เนี่ยซึ่งมันย่อมาจาก
ค่ะ
Super Savings Fund นะครับ เกณฑ์เดิมที่ออกมาแล้วเนี่ยคือว่า ให้ไปรวมกันนับวงเงินกับ การออมเพื่อเกษียณรูปแบบอื่นด้วยคือ RMF ประกันแบบบำนาญแล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับไม่เกิน 500,000 บาทนะครับถึงจะลดหย่อนนะครับนี่คือเกณฑ์เดิมเราต้องลงทุนถึงลงทุน10 ปีนะครับ
ค่ะ
เกณฑ์ใหม่เมื่อวานเนี่ยก็คือว่าครม.เนี่ยบอกว่า เป็นการทำ SSF เวอร์ชันพิเศษ นะใช้คำว่าพิเศษละกันก็คือว่า ถ้าเป็น SSF ที่เป็นกองหุ้นไทยนะครับแล้วลงทุนในช่วงระหว่าง 1 เมษายนถึง 30 มิถุนาปีนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะได้ สิทธิ์ลดหย่อนเพิ่มอีก 200,000 200,000 ใหม่เนี่ยแยกจากวงเงิน 500,000 เดิมเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ที่จะใช้เนี่ยแล้วแต่แต่ละคนก็คือ ไอ้ตัว 200,000 เนี่ยโอเคมันเป็นวงเงินต่างหากของ SSF
ค่ะ
เฉพาะช่วงนี้นะครับต้องเป็นหุ้นไทยและต้องลงทุนในช่วง 3 เดือนนี้เท่านั้น แต่ว่าจะใช้มากกว่านี้หรือไม่เนี่ยต้องไปดูว่าวงเงิน 500,000 เดิมซึ่งหลายคนก็มี RMF มี Provident Fund มีประกันบำนาญอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องไปดูว่าตัวเองใช้วงเงินตรงนั้นได้เท่าไหร่ครับ
แล้วจากมาตรการที่ประกาศออกมาล่าสุดประเมินว่าจะช่วยตลาดทุนได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ต้องเรียนว่า ในเปรียบภาพเปรียบเทียบเนี่ยดีกว่าเดิมนะครับคือเดิมเนี่ย พอไปรวมวงเงินกับเงินออมเพื่อเกษียณเนี่ยมันก็ทำให้ผู้ลงทุนจำนวนมาก ใช้สิทธิ์ได้ไม่เต็มที่เพราะว่า หลายคนก็ซื้อ RMF ซื้อประกันบำนาญแล้วก็มีการออมกับ
ค่ะ
Provident Fund ไปเยอะแล้วหลายคนก็เต็มวงเงินไปละ 500,000 บาท นั้นพอSSF ออกมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ ไม่ได้ใช้สิทธิ์เต็มที่นะครับแต่ก็อาจจะมี หลายท่านที่เป็นเงินเดือนที่ รายได้ยังไม่เยอะวงเงินตรงนั้นยังไม่เต็มก็จะใช้ได้ทีนี้การออกมาตรการเพิ่มอีก 200,000 แยกวงเงินใหม่เนี่ย ก็อาจจะช่วยให้มีเม็ดเงินเข้าตลาดหุ้นได้มากขึ้นนะครับเทียบกับแบบเดิมนะแต่ก็ อาจจะเร็วไปที่จะประเมินว่าจะ ขนาดไหนเพราะว่ามันต้องไปดูว่า คนที่จะใช้สิทธิ์จะมีเยอะขนาดไหนนะครับในช่วงนี้ก็ แล้วก็คนหนึ่งไม่เกิน 200,000 ด้วยเนี่ยแต่วงเงินนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับ
ค่ะจากภาวะแล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันแน่นอนความมั่นใจของนักลงทุนอาจจะหดหายไปเยอะเพราะมันก็มีหลากหลายปัจจัยเข้ามากดดันคุณวินมีคำแนะนำด้านการลงทุนในช่วงนี้หรือการบริหารจัดการพอร์ตลงทุนยังไงคะ
ผมเรียนว่า ภาพระยะสั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่กระทบตลาดเราตอนนี้2เรื่องคือโควิด -19 แล้วก็ราคาน้ำมัน
ค่ะ
เชื่อว่าทั้งสองเรื่องจะคลี่คลายได้บ้างในช่วง 1-2 เดือนข้างหน้าครับ โควิด -19 เนี่ยมี เห็นมี paper ออกมาเขาวิจัยว่า มันน่าจะสู้กับอากาศร้อนไม่ได้มันถ้าเราถึงช่วงซัมเมอร์เมื่อไหร่เนี่ย การแพร่กระจายของเชื้อไวรัสก็จะเบาบางลงซึ่งก็คิดว่า เดือน2เดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะเริ่มเห็น สถานการณ์ดีขึ้นนะครับในประเทศซึ่งตอนนี้กำลังระบาดในยุโรปหรือในเกาหลีใต้นะครับ ส่วนเรื่องราคาน้ำมันเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์กระทบขึ้นเพราะว่าพี่ใหญ่คือซาอุกับรัสเซียเนี่ยเกิดไม่ลงรอยกัน แต่ผมเชื่อว่าลึกๆแล้วเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยมี ภาระของตัวเองนะครับคือราคาน้ำมันต่ำมากๆเขาก็มีภาระว่าเขาก็มีรายได้น้อยลง จะไปดูแลสวัสดิการคนในประเทศตัวเองก็น้อยลง งบประมาณการคลังก็จะบีบคั้นมากขึ้น เขาอาจจะถึงจุดซึ่งต้องกลับมา จูบปากกันเพื่อแก้สถานการณ์ได้บ้างก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่า2ปัจจัยเนี่ย ในระยะอันใกล้เนี่ยน่าจะเริ่มคลี่คลายได้บ้างแต่ก็เราคงไม่ประมาทนะครับคือในภาพกลางถึงยาวเนี่ย ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยเนี่ยชะลอตัวลงจริง อันนี้ก็ สะท้อนในตลาดหุ้นพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เราจะเห็นภาพระยะสั้นฟื้นตัวได้บ้างแต่ระยะยาวก็ยังต้องติดตาม ภาพเศรษฐกิจโดยรวมต่อไปครับ
โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับมุมมองและคำแนะนำนะคะคุณวิน
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณวินพรหมแพทย์นะคะก็มาให้รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะในภาพของมาตรการล่าสุดจากทางรัฐบาลนะคะส่วนทิ้งท้ายรายการช่วงนี้มีของรางวัลมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนประจำของรายการเปิดจอรอเทรดค่ะมีของรางวัลจาก BPH Thailand นะคะเป็นสกินแคร์มูลค่า 2,990 บาทใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะเงื่อนไขหรือว่ากติกาก็คือส่งคำแนะนำติชมรายการเข้ามาผ่านทาง LINE แอดขึ้นให้หน้าจอตอนนี้แล้วนะคะ @moneychat นั่นเองค่ะใครที่ส่งเข้ามาแล้วก็โดนใจทีมงานนะคะเราก็จะคัดเลือกสัปดาห์ละ1ท่านแจกไปเลยฟรีค่ะ BPH Thailand 2,990 บาทนอกจากนั้นแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามช่องทาง2ช่องทางของรายการด้วยนะคะนั่นก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็รวมไปถึงอย่าลืมเข้าไป Subscribe ใน YouTube นะคะ Money Chat Thailand นั่นเองค่ะนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการประจำวันนี้นะคะ Set Index สดใสเลยบวกขึ้นมา8จุดกว่าๆค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วแพรวแล้วก็ทีมงานคงต้องขอลาไปพร้อมกับภาพบวกของตลาดในช่วงเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับคุณจิรติเวลาเดิมนี้เลยวันนี้แพรวไปแล้วสวัสดีค่ะ